For me on the way of beginning, find me and this world, and this world.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Counter:Side นะครับ พบกับผมชามไก่จากช่องสำเภากาไก่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการสรุปเนื้อเรื่องนะครับ ในส่วนของ episode ที่หนึ่ง Act หนึ่ง นะครับผม ซึ่งผมแน่นอนว่าคาดเดาได้เลยนะครับ สำหรับท่าน ซี อี โอ มือใหม่ที่ทำการเล่น Counter:Side เนี่ยแล้วจะต้องตาม meta หรือตาม พี วี พี ให้ทันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเวลาในการไปอ่านเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับท่านที่ skip เนื้อเรื่องไปแล้วแล้วไม่อยากอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำสรุปเอาไว้แจกแจงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยต้องพูดจริงๆว่าตัวของ Counter:Side เนี่ยเปิดมาได้ค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็บอกเราแค่เรื่องสถานที่นะว่าเราเนี่ยอยู่ในเมืองที่แบบว่าถูกปกครองโดยองค์การบริหารโลกนะครับผม แล้วก็พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยคือเกาะเซจูเก่านะครับผม แล้วก็เปิดพร้อมขึ้นมาโดยที่เราเนี่ยอยู่บนฮอนะครับ แล้วก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังใส่หูฟังอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละนะ แล้วก็ทำให้รู้เรื่องราวบางอย่างนิดๆนะครับ จากที่นี่นะก็คือมีเสียงประกาศทั่วเมืองนะครับ ว่าขณะนี้เนี่ยกำลังมีปฏิกิริยาหรือว่าพลังงานของเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับกำลังขึ้นถึงระดับสองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนภัยให้ชาวเมืองเนี่ยพยายามหลบหนีกันนะครับผมก็เป็นเสียงสัญญาณนะแต่ดูเหมือนว่าตัวละครที่กำลังขึ้นฮอมาอยู่เนี่ยจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ กับเสียงเตือนสัญญาณนี้นะเพราะว่าเขาใส่หูฟังอยู่ใช่ไหมล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับภาพก็จะตัดมาที่บริเวณลานจอดฮอนั่นแหละนะครับผมเราจะพบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีผมสีขาวแล้วก็ตาสีทองนะมาพร้อมกับชายอีกคนหนึ่งครับที่มีรูปร่างตาตี่นั่นแหละนะครับ เราก็พบว่าสองคนนี้นะครับ คนที่เป็นผู้หญิงชื่อว่าฮิลเด้นะครับกับอีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าจูชิหยุนนั่นเองนะครับผมและเราก็สืบทราบนะจากการอ่านเนื้อเรื่องว่าสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ฉันอาจารย์กับศิษย์นะครับ โดยที่ฮิลเด้เนี่ยเป็นอาจารย์ครับ ส่วนชิหยุนเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับผมแล้วมันก็ทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าสองคนนี้นี่ไม่ใช่เป็นอ่าศิษย์อาจารย์ที่แบบว่าคารวะท่านอาจารย์อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่อ่านิสัยทะเล้นของชิหยุนเนี่ยทำให้ศิษย์อาจารย์คู่นี้เนี่ยดูจะเป็นคู่กัดซะมากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าความน่าสนใจก็คือว่าสองคนนี้เนี่ย คุยกันเกี่ยวกับรายละเอียดเด็กใหม่ที่กำลังมาครับก็เด็กใหม่ตามที่ท่านผู้ชมทราบนั่นแหละนะครับก็คือคนที่อยู่บนฮอนั่นเองนะครับผมก็เลยได้ทราบชื่อเด็กใหม่ครับว่าชื่อยูมีนานั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าประวัติของยูมีนาเนี่ย เป็นเคาน์เตอร์แค่ระดับ C เองครับซึ่งเท่าที่ดูจากชิยุนพูดเนี่ยนะครับว่าเคาน์เตอร์ระดับ C เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยเข้าบริษัทได้ยังไงในชิยุนก็เริ่มแปลกใจเหมือนกันครับว่าแบบว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์หรืออะไรบางอย่างหรือไงแล้วก็ชิยุนมีการแซวกับฮิลเด้นะครับซึ่งทำให้เรารู้บางอย่างด้วยว่าฮิลเด้เนี่ยเหมือนจะปลดลาปลดประจำการไปสักพักหนึ่งครับคือหายสาบสูญไปเลยแล้วก็เพิ่งจะกลับมาทำงานใหม่นะครับทำให้ชิยุนนะพูดว่าคุณมาเพราะเด็กใหม่อย่างนั้นเหรอครับอะไรแบบนี้นะแต่ว่าฮิลเด้ก็ไม่ได้ตอบหรือว่าอ่าไม่ได้ใบ้อะไรเลยสักอย่างนะครับทำให้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฮิลเด้เลยว่าเป็นมาอะไรยังไงนะครับผมนะเราก็จะรู้แค่นี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็จะพาต่อไปเรื่อยๆตรงที่ว่าฮอเนี่ยก็เปิดออกนะครับผมและทำให้เราเนี่ยเห็นยูมีนาครั้งแรกนะครับแล้วก็ตัวของฮิลเด้เนี่ยก็มีการแนะนำตัวนะครับแล้วก็แนะนำตัวของชิหยุนด้วยแล้วก็บอกว่าหน่วยที่เธอต้องสังกัดเนี่ยก็คือหน่วยของฉันชื่อหน่วยว่าเฟนเลียครับแล้วก็ทำให้เรารู้อีกว่าตัวของฮิลเด้เป็นผู้บังคับบัญชาการนะครับของหน่วยนี้นะครับซึ่งทั้งหน่วยเนี่ยมีทั้งหมดสามคนครับสามคนนี่คือรวมแม้กระทั่งตัวเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับถ้าในอดีตเนี่ยก็มีแค่สองคนครับ <laughs> คือเป็นหน่วยเป็นหน่วยที่น้อยมากเลยคุณแบบมีคนแค่นี้นะครับ และหลังจากจบเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราก็จะทำให้รู้นะครับว่าตัวของมีนาเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างจะปากร้ายนิดนึงนะครับผมก็เรียกตัวของฮิลเด้นะว่ายายเตี้ยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะครับก็คือใจกล้าไม่เบาครับพูดปากเสียกับผู้บังคับบัญชานะครับแต่ว่าก่อนที่เหตุการณ์จะพาเอาให้ทัศนคติทั้งสองคนเนี่ยไม่ตรงกันนะครับอยู่ๆก็มีเสียงสัญญาณดังขึ้นนะครับเป็น emergency call นะครับบอกว่ามีเหตุการณ์สำคัญครับมีการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพบศัตรูวัตถุคอรับกำลังบุกมาอะไรแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ตัดฉากไปให้เราเล่นต่อสู้สักนิดนึงนั่นแหละนะครับ หลังจากต่อสู้เสร็จนะครับก็ทำให้เรารู้เนอะว่าตัวของฮิลเด้เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า reflect ต่อสิ่งที่มีนาทำนะครับผมว่าฮิลเด้เนี่ยค่อนข้างชอบคนใจถึงนะครับแต่ว่าเขาตำหนิมีนาว่า มีนาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนต่อสู้บ้าระห่ำแล้วไม่ได้เป็นรูปขบวนหรือว่าไม่ห่วงชีวิตอะไรตัวเองเลยครับทำให้ฮิลเด้เนี่ยก็เตือนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมักจะทำให้เด็กใหม่เนี่ยตายเป็นอันดับแรกๆเลยนะฮะก็คือเตือนแล้วนะอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะ และหลังจากเสร็จภารกิจนะครับก็ทำให้ทั้งสามคนเนี่ยหน่วยเฟนเรียนะกลับไปประจำที่ฐานนะครับซึ่งฐานตัวเองก็คือยานรบนั่นแหละนะครับและเราจะเจอกับตัวละครอีกคนนึงนะครับเป็นผู้หญิงสาวแบบสาวรุ่นๆเลยนะก็คือเอาง่ายๆน่าจะอายุประมาณสามสิบมั้งผมไม่มั่นใจเรื่องอายุนะครับแต่ว่าเขาชื่อลีซูยอนนะครับผมนะก็ สำหรับตัวของลีซูยอนเนี่ยก็คือเป็นมีตำแหน่งเป็นในนี่นะครับประธานของบริษัทเนี่ยนะบริษัทที่สังกัดอยู่เนี่ยนะครับผมและเขาก็ทักทายนะครับว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะอาจารย์ซึ่งผมพูดตรงๆนะตอนที่ผมเล่นแรกๆอะผมงงมากเลยนะว่าขนาดแบบผู้หญิงที่แบบอ่ามีอายุในระดับหนึ่งนะครับยังเรียกฮิลเด้ว่าอาจารย์อะ คือแบบเฮ้ยฮิลเด้อายุเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วก็มีการเหน็บแนมกันนะครับดูเหมือนว่าทางบริษัทนี้นี่จะปากเสียตั้งแต่นั่นเลยนะฮะตั้งแต่ประธานไปจนถึงระดับลูกน้องเลยนะฮะ และหลังจากนั้นมันก็ทำให้เรารู้นะครับว่าตัวของมีนาเนี่ยเคยสบประมาทใช่ไหมครับว่าอ่าเป็นในนี่เป็นยายเตี้ยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอทุกคนพูดแบบว่าอ๋อถึงจะเห็นเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะอายุนะเขาเกินหน้าไปมากเลยนั่นแหละนะฮะก็คือตัวของชิยุนเนี่ยเป็นคนอธิบายนะครับผมก็ทำให้เรารู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของฮิลเด้เนี่ยค่อนข้างมีอายุไม่ตรงกับหน้าตาครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงตัวละครหนึ่งเนอะของฮงไกอิมแพคเนอะที่มีชื่อว่าเทลิเทลินั่นแหละนะฮะเอ้ยเขาชื่อเทลิซ่าแหมผมเรียกเทลิเทลิ <laughs> น่าจะเป็นสไตล์เดียวกันครับคือร่างกายอาจจะถูกสตาร์ฟหรืออะไรบางอย่างนะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะก็ทำให้มีนาเนี่ยค่อนข้างช็อกนะครับว่าทำไมยายเตี้ยขี้เก๊กที่ฉันว่าเนี่ย เป็นถึงอาจารย์ของพวกนายเลยเหรอแล้วก็เป็นอาจารย์ของอ่าประธานบริษัทนะครับซึ่งเป็นคนระดับสูงนะ แล้วก็หลังจากคุยกันได้ไม่นานนะครับก็ทำให้ลีซูยอนเนี่ยที่เป็นประธานบริษัทเนี่ยมอบหมายภารกิจต่อไปครับจริงๆเนี่ยงานงานมันมีแค่งานเดียวแหละต่อวันนะแต่อันนี้เป็นภารกิจเร่งด่วนนะครับเขาเรียกกันว่า โอ ที อะเนอะก็คือต้องไปคุ้มกันอ่าแขกสำคัญระดับ วี ไอ พี นะครับซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครไม่มีข้อมูลอะไรซึ่งทางลีซูยอนเนี่ยบอกว่า ถ้าไปทำภารกิจนี้เนี่ยเห็นแล้วก็จะรู้เองครับแต่ฮิลเด้ก็เกิดความแปลกใจนะครับเพราะว่า ตัวของไอเนี่ยครับอืมเขาเรียกว่าอะไรอะตัวของหน่วยเฟนเรียเนี่ยมีคนแค่สามคนและ เป็นหน่วยที่ไม่เหมาะในการจะทำภารกิจ Rescue ครับอาศัพท์วรคำนะ Rescue ก็คือการช่วยเหลือนั่นแหละเนะก็เลยทำให้ฮิลเด้บอกเอ้าแล้วทำไมเธอไม่ไปนั่นน่ะแบบจ้างหน่วยอื่นแบบอาจจะเป็นทหารรบหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรแบบนี้น่าจะเหมาะกว่าหรือเปล่าในการ Rescue คนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ซูยอนก็เลยพูดนะครับว่าแบบว่าตอนนี้มีเพียงแค่หน่วยเฟเรียหน่วยเดียวที่พร้อมออกปฏิบัติการค่ะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของบริษัทเราเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องพึ่งคุณแล้วก็ทำให้ตัวของฮิลเด้เนี่ยมีอาการหัวเสียนิดนึงนะครับทำให้ต้องจำใจนะครับในการไปทำภารกิจนี้นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะมีการแนะนำตัวละครใหม่มาอีกตัวนะครับชื่อว่าคิมฮานาเนะล่าสุดเนี่ยคิมฮานาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะครับอยู่ฝ่ายปฏิบัติการนะแต่ก็ทำให้ฮิลเด้เนี่ยเกิดอาการงงนะครับเพราะว่าบริษัท ที่ตัวเองเคยทำอยู่เนี่ยเพราะฮิลเด้ก็เป็นอ่าผู้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เก่าแก่เหมือนกันนะครับของบริษัทนี้นะก็งงว่าแบบว่าเอ้าผู้จัดการคิมฮานาเธอไปอยู่ฝ่ายปฏิบัติการได้ยังไงแต่คิมฮานาเนี่ยก็ตอบด้วยความรวดเร็วนะครับเรื่องมันยาวนะคะไว้เดี๋ยวว่างๆจะเล่าให้ฟังนะคะอะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับภารกิจนี้นะครับก็คือให้ตัวของฮิลเด้เนี่ยพยายาม ฝ่าวงล้อมนะครับแล้วก็หาตำแหน่งเป้าหมายในการ rescue อ่าบุคคลหรือว่าบุคลากร วี ไอ พี ของบริษัทเราเนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็พอหลังจากจบช่วงนี้นะครับก็จะมีการต่อสู้เนอะกับตัวของอาคอรับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้จะเรียกว่าเวทคอรับนะเพราะว่าเป็นอ่าเหมือนกับว่าพลังงานในนั้นนะครับเขาอ่า counter energy นั่นแหละนะครับระดับ สองจุดแปด เนอะก็จะมีปีศาจประมาณระดับนั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะเกิด conflict นิดนึงนะครับช่วงที่อ่ามีนาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเด็กมือใหม่นะครับแล้วก็ตามงานไม่ทันเนะตรงที่ฮิลเด้เนี่ยสั่งให้ตรวจสอบพลังงานของเคาน์เตอร์นะครับว่าอยู่ในระดับเท่าไหร่แต่ว่ามีนาเนี่ยปฏิกิริยาช้าเกินไปทำให้ตัวของชิหยุนเนี่ยต้องมาช่วยงานตรงนี้แทนนะครับผมก็ทำให้นางเอกของเราเนี่ยค่อนข้าง fail นิดๆเหมือนกันนะครับที่ไม่สามารถตามลูกทีมหรือว่าตามหน่วยของตัวเองเนี่ยได้ทันนะครับ น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่านะครับนี่เป็นภารกิจ Rescue ใช่ไหมแล้วก็ตัวของฮิลเด้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ที่มากนะครับแต่สิ่งที่ฮิลเด้รู้สึกแปลกมากที่สุดเนี่ยก็คือ อ่าฮิลเด้ไม่สามารถทราบรูปข้อมูลหรือว่ารูปประพันธ์สันฐานของเป้าหมายที่จะไปช่วยได้นะครับ อ่าขนาดถามฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยแล้วก็บอกกับคุณฮานาใช่ไหมว่าอ่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่า ตัวของไอ้เนี่ยครับตัวของฮานาบอกมาครับว่าภาพของเป้าหมายเป็นข้อมูลลับที่อยู่นอกเหนือระดับชั้นของฮิลเด้นั่นหมายความว่าภารกิจนี้เนี่ยอาจจะเป็นภารกิจระดับ S นะครับคืออาจจะเป็นเป้าหมายเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลสำคัญที่แม้แต่ข้อมูลแม้แต่ฮิลเด้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยรูปลักษณ์ได้นะครับทำให้ฮิลเด้เนี่ยก็ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ช่วยเหลือเป้าหมายนั่นแหละนะครับอย่าง จำยอมนั่นแหละนะเอาง่ายๆก็มาถึงพื้นที่แล้วนะครับผมหลังจากที่เราสามารถปราบเคาน์เตอร์ได้หมดแล้วนะครับก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าแขก วี ไอ พี ที่เราต้องไปช่วยจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นหุ่นกระป๋องตัวเดียวนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็เป็นหุ่นที่สามารถตอบโต้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนได้แบบลงตัวมากเลยนะครับคือพูดป๋อป๋อป๋อเลยนะครับผมนะก็เลยทำให้ไอ้เนี่ยฮิลเด้เนี่ยรู้สึกว่าแบบว่านี่กูมาช่วยหุ่นยนต์เหรอวะเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับทำให้ฮิลเด้เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่พอใจนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็ตัวของฮิลเด้เนี่ยก็เลยเริ่มมีอาการเคืองว่าแบบว่างั้นฉันเนี่ย มีภารกิจให้ช่วยเจ้าหุ่นยนต์ใช่ไหมยังไงมันก็เป็นหุ่นยนต์นะตัดแยกชิ้นส่วนแล้วค่อยเอากลับไปก็บอกว่า rescue หรือว่าช่วยเหลือสำเร็จก็คงจะได้สินะจนชิยุนเนี่ยต้องมาพูดนะครับว่า ใจใจเย็นนะอาจารย์หายใจเข้าลึกๆครับนี่เป็นเป้าหมายที่เราต้องมาปกป้องนะฮะและไอ้หุ่นยนต์นี่ก็เอออตามครับใช่ใจเย็นๆใจเย็นๆนะหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็มีการตบมุกกันโบ๊ะบ๊ะที่เรียกได้ว่าค่อนข้างฮานั่นแหละนะก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำให้เห็นนะครับว่าตัวของอ่า Machine Gap เนี่ยหรือว่าไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องเนี่ยมันชื่อ Machine Gap เนอะแล้วก็มันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถตอบโต้กับคนได้แล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์และประมวลผลเองได้นะครับเอาง่ายๆก็คือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับสำหรับหุ่นอ่าไอหุ่นตัวละครเนี่ยนะครับที่เป็นแขก วี ไอ พี ของเราที่เราต้องไปช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ ผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ ฮิลเด้นะครับก็มีอาการที่แบบว่า เอ่อเหมือนกับว่าจะพังให้ได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ไอหุ่นเนี่ยเจ้าแก๊ปเนี่ยก็พยายามบอกเสมอครับว่าแบบฉันน่ะเป็นผู้สูงส่งมีอารยะนะจนทำให้ไอ้เจ้าแก๊ปเนี่ย กลัวฮิลเด้นะครับแล้วก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าเตะผมเลยนะครับไม่งั้นผมอาจจะพังตรงนี้ก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นฉากก็ตัดมานะครับมาที่หลังจากเรา rescue เจ้าหุ่นนั้นได้เลยใช่ไหมครับก็พาเขาเนี่ยกลับมาที่ศูนย์บัญชาการนะครับแล้วก็มีอาชูยอนเนี่ยมาต้อนรับเรานะครับแล้วก็บอกว่าสี่ทุ่มครึ่งของวันนี้คุณทำภารกิจช่วยเหลือ วี ไอ พี สำเร็จแล้วค่ะอะไรแบบนี้ก็ทำให้ฮิลเด้เนี่ยไม่พอใจนะครับว่าทำไมกูต้องไปเสี่ยงตายเพื่อช่วยหุ่นตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ผลสุดท้ายได้ฮิลเด้เนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามนะครับทำไมมันถึงเป็น วี ไอ พี และทำไมฮิลเด้ถึงต้องเสี่ยงชีวิต ก็ทำให้รู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าหุ่นตัวเนี้ยครับมีศักดิ์หรือว่ามีฐานะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่เราทำงานอยู่นั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบริษัทนี้นะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้เป็นประธานบริษัทที่เรากำลังเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมตามเนื้อเรื่องนะ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าชิหยุนเนี่ยก็รีบมาไอ้นี่เลยนะครับเขาเรียกว่าตบมุกกันใหญ่เลยนะครับว่ายินดีด้วยนะคะที่ได้หุ่นกระป๋องมาเป็นประธานแล้วมันก็ปรบมือแปะแปะแปะนะตอนผมอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยผมยังฮาเลยนะครับผมก็แล้วอ่าตัวของชูยอนเนี่ยก็บอกนะครับว่า อ่าเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปตำแหน่งของฉันจึงลดถูกลดลงเป็นรองประธานนั่นแหละนะคะอ่าก็ทำให้ไอ้นี่ตัวของฮิลเด้เนี่ยก็ยากที่จะยอมรับนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็เอาหุ่นกระป๋องเนี่ยมากลายเป็น ซี อี โอ หรือเป็นประธานนะครับผม แล้วก็ อ่ามันก็เลยทำให้เรื่องหลายๆอย่างเนี่ยลงล็อกนะครับหลังจากที่ตัวของอ่าซูยอนเนี่ยนะครับ ออกมาเล่านะว่าตัวของบริษัทเนี่ยกำลังล้มละลายนะครับทำให้ฮิลเด้เข้าใจแล้วว่าฮานะเนี่ยที่เมื่อก่อนนะครับเคยอยู่แผนกบริหารนะคุณเป็นฝ่ายบริหารนะยังต้องไปอยู่แผนกปฏิบัติการเพราะคนมันไม่พอนะครับทำให้ตัวของฮานะเนี่ยที่เป็นผู้จัดการเนี่ยต้องลงไปทำเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแทนนะคุณคิดดูสิ แล้วก็ทำให้ฮิลเด้เนี่ยเกิดความสงสัยนะครับว่าแล้วตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทนะครับก็ทำให้เรารู้นะครับว่าปัญหาหลายๆอย่างทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคนที่มีความผิดมากที่สุดก็คือฮิลเด้นั่นแหละนะครับว่าฮิลเด้เนี่ยมีเอกลักษณ์ในการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเดี่ยวหรือว่าการไปต่อสู้กับเคาน์เตอร์แล้วพังข้าวของด้วยคือเอาง่ายๆคืออาละวาดนั่นแหละนะครับจนทำให้บริษัทประกันหลายหลายบริษัทเนี่ยแค่ขึ้นชื่อเครดิตว่าเป็นบริษัทนี้นะครับก็ไม่รับแล้วล่ะครับที่จะประกันข้าวของไม่ว่าจะเป็นยานหรือว่าประกันอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะฮะก็เลยทำให้ซูยอนเนี่ยบอกแล้วคุณคิดว่ามันเป็นฝีมือใครนั่นแหละนะฮะก็ สิ่งเดียวที่ฮิลเด้ทำได้นะครับก็ขำแห้งนั่นแหละนะฮะสำหรับฉากนี้นะครับผมแล้วก็ มาจนถึงอ่าท้ายของฉากที่หนึ่งนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับที่ feeling ของฉากนี้เนี่ยมีความกดดันเนอะแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยตัวของรองประธานนะครับต่อจากนี้ผมขอเรียกอ่ะซูยอนว่ารองประธานนะครับผมรองประธานเนี่ยอยู่ดีๆก็ถามฮิลเด้ครับว่าทำไมถึงกลับมาล่ะคะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเสริมด้วยนะครับว่า คิดว่าการที่ตัวฮิลเด้เนี่ยออกไปจากบริษัทเนี่ยเป็นผลดีกับทุกคนซะอีกนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะบอกว่าที่กลับมาเนี่ยเพราะเธออย่างนั้นเหรอคะซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับเธอที่ว่านี่คือใครอะไรยังไงแต่ว่า ถ้าเราพูดถึงบริบทที่ชิหยุนเคยพูดตั้งแต่ฉากแรกอะครับที่ผมไล่เรียงมานะว่าอาจารย์กลับมาเพราะเด็กใหม่อย่างนั้นเหรอครับเธอที่ว่าอาจจะเป็นยูมีนาที่เป็นเด็กใหม่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็เราก็ไม่สามารถคาดเดาขนาดนั้นได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับแล้วก็ฮิลเด้ก็ทิ้งอ่าบทปริศนาเอาไว้นะครับว่าอ่าจริงๆเรียกว่าเป็นเงามากกว่านะไม่สิควรจะเรียกว่าเศษเสี้ยวอันเลือนลางมากกว่าผมก็เลยไม่รู้ว่าเธอคนนั้นคือใครอะไรคือเงาอะไรคือเศษเสี้ยวนะครับและคำว่าเธอคนนั้นนะฮิลเด้ก็มีการตอบว่าเธอคนนั้นตายไปแล้ว ก็เลยงงครับงงว่า เฮ้ยยู ยูพูดอะไรกันน่ะไม่เข้าใจนั่นแหละนะครับเนื้อเรื่องของ act แรกก็เป็นอย่างนี้นะครับก็สรุปก็คือมีเด็กใหม่มาแล้วก็ออกไปทำภารกิจกันนั่นแหละนะครับแล้วก็เจอตัวละครต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการปรับโครงสร้างใหม่นั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับของอ่าบทที่หนึ่ง act ที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงครับสนุกไหมครับก็ขออภัยนะครับถ้าคลิปยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับผมแต่ว่านี่เป็นการสรุปย่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องได้เต็มที่ครับอย่างน้อยก็ดีกว่าอ่านเองเนอะยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะฝากหน่อยล่ะ